สวัสดีครับ Sales Tai Honda หน้าเซฟวันนะครับวันนี้พบกับต่ายอีกแล้วครับการรีวิวรถก่อนส่งมอบที่เห็นอยู่ตรงข้างหน้านี้นะครับจะเป็น Honda City Hatchback รุ่น อาร์ เอส ครับสีเทาโซนิคมุกราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับราคาที่ต่ายแจ้งไปเมื่อกี้นะครับเป็นราคาที่รวมค่าสีเทาโซนิคมุกเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับรุ่น อาร์ เอส นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว สี่ ประตูก็ดี ห้า ประตูก็ดีนะครับเขาจะมาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำแบบนี้เลยนะครับจะเป็นรุ่นเดียวเลยนะครับที่จะมาพร้อมกระจังหน้าเพราะว่ารุ่นอื่นเนี่ยครับก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้าสีเงินเนาะ รวมไปถึงไฟด้านหน้านะครับสำหรับรุ่น อาร์ เอส เนี่ยเขาจะมาเป็นแบบ Full แอล อี ดี เลยนั่นก็คือไฟ Daytime Running Light ไฟหน้าไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกตรงนี้เนี่ยครับจะเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดที่ต่ายพูดมาเมื่อกี้นี้เลยนะครับ ดังนั้นเราก็สามารถเรียกได้ว่าเป็น Full แอล อี ดี ครับ สำหรับคันนี้นะครับได้มีการตกแต่งชุดสเกิร์ตรอบคัน Modulo แท้ให้ด้วยนะครับ สเกิร์ตรอบคันของ Modulo นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมดหกชิ้นครับด้านหน้าก็จะเป็นสองชิ้นแบบนี้เลยนะครับก็จะเป็นเหมือนสองชั้นนะครับด้านล่างชั้นแรกเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับถัดขึ้นมาด้านบนนิดนึงจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลย ล้ออลลอยขนาดสิบหกนิ้วนะครับกระจกมองข้างสีดำพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับ ด้านบนตรงนี้ต่ายจะมีฟรีคิ้วกันศาสตร์ Honda แท้ให้ด้วยนะครับเป็นแบบ Honda แท้เนี่ยก็จะมีหมุดให้ด้วยกันนะครับแบบนี้เลยสองหมุดนะครับ มือจับด้านข้างนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถครับและด้านล่างสเกิร์ตนะครับก็จะเป็นสองชั้นเหมือนกับด้านหน้าเลยครับก็จะเป็นด้านล่างนี้ครับจะเป็นชั้นสีดำแล้วถัดมาด้านบนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับของ Modulo แท้นี่นะครับก็จะมีโลโก้ Modulo แปะตรงนี้ให้ด้วยนะครับ เสาอากาศครีบฉลามด้านบนสำหรับรุ่น อาร์ เอส นะครับจะเป็นสีดำไม่ว่ารถจะเป็นสีอะไรก็ช่างนะครับรุ่น อาร์ เอส เนี่ยเสาอากาศก็จะเป็นสีดำทุกสีเลย ด้านหลังแบบนี้นะครับ ไฟเลี้ยวที่ดวงที่สามอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับไฟท้ายนะครับสำหรับไฟท้ายของรุ่นแฮชแบ็กเนี่ยครับจะต่างกับรุ่นสี่ประตูนิดนึงเพราะว่าสำหรับรุ่นสี่ประตูเนี่ยครับไฟท้ายเนี่ยเขาจะเป็นแบบเส้นเดียวนะครับแต่สังเกตเห็นไหมเอ่ยสำหรับรุ่นแฮชแบ็กเนี่ยครับเขาจะเป็นไฟท้ายแบบสองขีดสองเส้นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สเกิร์ตด้านหลังนะครับจะไม่เหมือนกับด้านหน้าและด้านข้างเพราะว่าเขาจะมีแค่เพียงชั้นเดียวด้านนี้อาจจะไม่เห็นเนาะเดี๋ยวพาไปด้านนี้ดีกว่า เนี่ยครับเขาจะมีแค่ชั้นเดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็คือชั้นสีดำเขาจะไม่มีชั้นถัดขึ้นไปด้านบนที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนี่คือแบบ Modulo แท้จะเป็นแค่แบบนี้นะครับถ้านอกเหนือจากนี้นะครับไม่ใช่ Modulo นะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับแต่จะมีฟรีในส่วนของเซ็นเซอร์หลังสองจุดให้ด้วยนะครับแล้วก็ทำสีเดียวกับตัวรถให้ด้วยเลยครับ สำหรับรุ่น อาร์ เอส นะครับนอกจากมีโลโก้ทางด้านหน้าแล้วนะครับก็จะมีโลโก้ด้านหลังตรงนี้ให้ด้วยนะครับและกันชนด้านหลังของเขานะครับก็จะเป็นขึ้นรูปแบบนี้เลยนะครับจะมีเป็น Kevlar ด้านล่างนะครับแล้วก็ทำคล้ายๆกับรังผึ้งด้านหลังให้ด้วยตรงนี้เพื่อเพิ่มความสปอร์ตเพิ่มเติมขึ้นมาอีก ที่เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ตรงด้านนี้นะครับสำหรับเติมน้ำมันเนาะสำหรับ City Hatchback ตัวนี้นะครับรองรับน้ำมันสูงสุดได้ถึง อี ยี่สิบ นะครับ อี ยี่สิบ เนาะยังไม่ถึง อี แปดสิบห้า นะครับ โอเค ชมรอบคันกันเรียบร้อยแล้วนะครับ Honda City Hatchback นะครับจะมาพร้อมกับขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรนะครับ VTEC Turbo ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยทีเดียว กุญแจนะครับเขาจะมาพร้อมกับกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับจะมีเพียงแค่สองปุ่มกดเพียงเท่านั้นนะครับนั่นก็คือจะมีปุ่มล็อกล็อกรถและก็ปลดล็อกรถเพียงเท่านั้นเองนะครับ จุดขายของ City Hatchback นะครับนั่นก็คือประตูที่ห้าประตูที่ประตูที่ห้าในที่นี้หมายความว่าไงก็คือตรงนี้เลย เปิดด้านนี้นะครับ แล้วก็เห็นไหมเอ่ย เขาจะสามารถพับเบาะได้เหมือน Honda Jazz เลยนะครับพับเบาะในที่นี้ก็พับเบาะเรียบด้วยเลยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นจุดขายของ Honda City Hatchback นั่นเอง แบบนี้นะครับเห็นไหมเอ่ย เนี่ยครับ จะพับค่อนข้างเรียบเลยนะครับเหมาะมากๆสำหรับลูกค้าที่จะนำรถซื้อไว้ไปขนของอย่างเช่นแม่ค้าที่ขายของที่ตลาดนัดก็ดีหรือว่าแม่ค้าออนไลน์ก็ดีที่จำเป็นจะต้องขนสต็อกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ City Hatchback ค่อนข้างตอบโจทย์เลยทีเดียว แบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีฟรีเป็นอ่ะชิ้นแรกก่อนเลยตรงนี้นะครับเป็นถาดกระบะท้ายครับ ที่ต่ายกำลังจับอยู่นี้นะครับก็จะเป็นนวมหุ้มเบลคู่หน้าครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นหมอนรองคอคู่หน้าครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นม่านบังแดดครับ อันนี้ถังขยะภายในตัวรถครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นเซตสายลากจูงสายห้องแมทไฟฉายฉุกเฉินครับแล้วก็อันนี้หมอนรองคอคู่หลังนะครับก็ให้ด้วยกันสี่อันเลยนะครับ ก็คือทั้งคันเลย ตรงด้านล่างนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึง ข้างล่างแผ่นยางตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับตะกุกตะกักนิดนึงแต่ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า นี่ครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีพวกคล้ายๆกับเซตแม่แรงนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับด้านล่างจากกล่องโฟมตัวนี้ก็จะเป็นล้อยางอะไหล่นะครับ เวลาเปิดฝากระโปรงก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ จะมีมือที่เอาไว้จับตรงนี้เอาไว้คอยปิดฝากระโปรงท้ายอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันต่อเลยดีกว่า เวลาพับแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ลูกค้าเห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ แล้วเวลาดึงขึ้นทำยังไงก็สามารถดึงอย่างนี้ พับขึ้นอย่างนี้ได้เลยนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับเดี๋ยวไปทำด้านนู้นให้ดูอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้เลยนะครับ ก็จะสามารถพับกลับมาเหมือนเดิมได้เลย แล้วก็สามารถนั่งได้ปกติได้เลยนะครับ แล้วเวลาพับล่ะพับยังไงใช่ไหมครับ พับเหมือน Honda Jazz เลยครับ แต่สำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยใช้และยังไม่ทราบนะครับ ก็คือ ด้านขวามือตรงนี้นะครับ จะมีสลักแบบนี้นะครับ ให้ลูกค้า ใช้วิธีการงัดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดันไปด้านหน้าอย่างนี้ได้เลยนะครับ ง่ายๆเพียงเท่านี้เอง ส่วนทางด้านนี้เหมือนกันครับ จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ แล้วก็ใช้มืองัดตรงนี้นะครับ แล้วก็ดันไปได้เลยนะครับ สำหรับรุ่น อาร์ เอส นะครับ ตรงนี้จะพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆนิดนึง เพราะว่าที่พักแขนตรงนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีพอร์ต power outlet ให้สองพอร์ตนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ความต้องการของลูกค้าเลยว่าจะเป็นเอามาชาร์จแบตก็ดี เออชาร์จแบตโทรศัพท์ก็ดี หรือว่าจะชาร์จแบตโน้ตบุ๊ก หรือว่าจะทำอะไรก็ตามแต่เนาะ สามารถเลือกใช้ได้ตามความสะดวกเลยนะครับ ตรงนี้ เป็นช่องแบบนี้นะครับ ด้านหน้า จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ วัสดุของเบาะนะครับ จะเป็นแบบหนังกลับ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านอาจจะมองว่า เอ้ย อันนี้เป็นเบาะผ้าหรือเปล่า หรือว่าเป็นเบาะกำมะหยี่หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นแบบหนังกลับเนาะ แล้วรวมไปถึงสำหรับรุ่น อาร์ เอส นะครับ จะนอกจากเป็นหนังกลับแล้วเนี่ย มีการเดินแถบแดง ๆ อย่างนี้ แล้วก็เป็นด้ายสีแดงนะครับ ให้กับทางลูกค้าด้วยเลย ไม่ว่าจะเป็นเบาะก็เย็บด้ายแดง ตรงนี้นะครับ ที่พักแขนตรงกลางก็จะเดินด้ายแดง พวงมาลัยก็เดินด้ายแดง รวมไปถึงด้านข้างตรงนี้นะครับ แผงด้านข้างประตูก็เดินด้ายแดงด้วยเช่นกันครับ เห็นแวบๆตรงนี้นะครับ ก็จะมีเป็นฟรีคิ้วบันไดสเตนเลสฮอนด้าแท้ให้ด้วยนะครับ แต่ แป้นวางเท้าแบบสปอร์ตตรงนี้นะครับ ของรุ่น อาร์ เอส เนี่ยเขาจะติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับ ไม่ได้ติดตั้งให้กับทางลูกค้าเพิ่มนะ อันนี้ก็คือจะมาจากโรงงานแบบนี้เลยครับ โอเค ด้านนอกเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวพาด้านในดูคร่าวๆกันต่อเลยดีกว่านะครับ มาตรวัดนะครับของ HondaCity รุ่น อาร์ เอส นะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีดานหรือแฮชแบ็กก็จะเหมือนกัน นั่นก็คือจะเป็นมาตรวัดแบบเรืองแสงสีแดงนะครับ แบบนี้เลย ด้านซ้ายมือก็จะเป็นรอบเครื่องนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นความเร็วนะครับ กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ว่ากันไปนะครับ ตรงกลางนี้ก็จะเป็นมาตรวัดหน้าจอเนาะ เริ่มจากด้านบนก็จะเป็นนาฬิกา ถัดลงมา นิดนึงนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเข็มไมล์รวม ทิป A ครับ ตรงกลาง P อันนี้ก็จะเป็นการบอกตำแหน่งเกียร์ครับ ด้านล่างเนี่ย สามสิบสาม C หมายความว่าเขาแจ้งว่าตอนเนี้ยตรวจวัดอุณหภูมิด้านนอกของตัวรถได้ประมาณ สามสิบสาม องศานะครับ ด้าน ขวามือตรงนี้นะครับมี F กับ E ตรงนี้นะครับก็จะเป็นมาตรวัดตัวน้ำมันว่าตอนนี้ในถังมีน้ำมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับส่วนด้านซ้ายตรงนี้นะครับมีศูนย์ สิบห้า สามสิบตรงนี้นะครับก็จะเป็นเอเวอเรสแบบ real time ครับว่าตอนนี้ที่เราเหยียบอยู่เนี่ยถ้าสมมติมันขึ้นสูงไปถึง สามสิบ ก็แปลว่าเราค่อนข้างขับประหยัดมากๆเลยแต่ถ้าสมมติว่าต่ำลงมาเกือบถึงศูนย์เนี่ยแปลว่าตอนนี้เราค่อนเขาเรียกว่าขับค่อนข้างสิ้นเปลืองเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับ จะมีปุ่มควบคุมให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับด้านซ้ายเนี่ยปุ่มควบคุมวิทยุ ตัวนี้นะครับด้านขวามือตรงนี้นะครับก็จะเป็นระบบ Cruise Control เนาะ หน้าจอนะครับจะเป็นขนาด แปด นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับที่ต่ายพยายามเน้นว่า Apple CarPlay หรือ Android Auto ตรงนี้นะครับมันสำคัญและมันดียังไงอ่ะหนึ่งจุดที่สามที่เราต้องได้ใช้กันแน่ๆทุกคนเลยนั่นก็คือเขาจะเปลี่ยนวิทยุธรรมดาของเราเนี่ยครับเป็น Navigator บนหน้าจอรถเลยนะครับเห็นลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยเวลาเห็นว่ารถมีหน้าจอเนี่ยจะชอบถามว่ารถมี Navigator ไหมนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยรถเนี่ยไม่ได้มี Navigator นะครับแต่พอเขาทำมารองรับ Apple CarPlay หรือ Android Auto ตรงนี้ครับพอมันเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เราแล้วนะครับตรงหน้าจอเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนจากวิทยุธรรมดาเลยแหละเป็นระบบนำทางให้เราเลยนะครับก็เปลี่ยนจากที่จะนำทางที่โทรศัพท์มือถือเนี่ยขึ้นมานำทางตัวนี้เราจะได้ไม่ต้องไปก้มมองหน้าจอนะครับว่าเอ๊ะตอนนี้มันใกล้ถึงแล้วหรือยังหรืออะไรเงี้ยเราแค่ใช้ชายตาสายตาของเราเนี่ยครับชายตามามองด้านซ้ายนิดนึงเราก็สามารถมองได้แล้วว่าอ๋อโอเคต้องขับตรงไปอีกเท่าไหร่หรืออีกนิดนึงเราจำเป็นจะต้องเลี้ยวแล้วหรือยังอะไรอย่างงี้นะครับอันนี้ก็ค่อนข้าง เขาเรียกว่าเป็นจุดเด่นของ Apple CarPlay และ Android Auto เลยนั้นนั่นเองนะครับ แอร์นะครับจะเป็นแบบออโต้แผงแอร์ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นการปรับแรงลมอย่างนี้นะครับปรับเองได้เลยนะครับก็จะเป็นตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อย่างนี้ได้เลยนะครับตรงกลางตรงนี้นะครับก็จะเป็นการปรับทิศทางลมนะครับ ก็จะเป็นด้านบนบนล่างล่างแล้วก็ล่างเป่าเท้านะครับในกรณีที่ฝนตกเท้าเปียกต้องการเป่าเท้าด้วยก็ให้หมุนมาตรงนี้นะครับให้สี่เหลี่ยมๆตรงนี้หมุนมาตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการปรับอุณหภูมิองศานะครับตัวนี้ปรับที่ ยี่สิบห้า องศาเนาะแล้วถ้าต้องการให้แรงลมเนี่ยมันทำงาน auto ใช่ไหมครับให้กดตรงนี้ auto ปุ๊บขึ้นคำว่า auto ตรงนี้นะครับแรงลมตรงเนี้ยเขาจะขึ้นสูงลงต่ำตามความตามเซ็นเซอร์ที่เขาตรวจจับได้ครับว่ามันควรที่จะแรงลมเท่าไหร่นะครับอย่างตอนเนี้ย ภายในห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างโอเคแล้วเนี่ยแรงลมมันก็จะอยู่แค่สองเนาะเผื่อว่าต่ายขับไปเจอแดดแรงๆอากาศค่อนข้างร้อนเนี่ยครับบางทีแรงลมมันก็ขึ้นมาสาม สี่ ห้าขึ้นแล้วแต่เซ็นเซอร์เขาจะตรวจจับได้นะครับ ถัดขึ้นมาด้านบนตรงนี้เห็นมีสายลากยาวๆตรงนี้ต่ายจะมีฟรีกล้องบันทึกการขับขี่หน้ารถให้ด้วยนะครับตรงเนี้ยต่ายจะเดินสายไว้ให้แต่ว่ายังไม่ติดตั้งกล้องให้เนื่องจากว่าฟิล์มเนี่ยครับเพิ่งติดตั้งกับตัวรถเนาะดังนั้นให้ฟิล์มเนี่ยติดกับกระจกรถให้ดีก่อนสักประมาณ อ่าเจ็ดวันหรือ สิบสี่ วัน อย่างช่วงนี้นะครับ ฟ้าฟ้าฝนมันค่อนข้างครึ้ม ต่ายจะแนะนำให้สักประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันเลยก็ดีเพื่อให้ฟิล์มเนี่ยติดกับกระจกให้ดีก่อนเนาะพอมั่นใจว่าติดกับกระจกได้ดีแล้วนะครับ ค่อยนำกล้องที่ต่ายเก็บไว้ให้ตรงนี้นะครับ ตัวเนี้ยมาติดตั้งเองได้เลยนะครับ ง่ายๆ เดี๋ยวยังไงเวลาที่รับรถเนี่ยต่ายจะสอนวิธีการติดตั้งกล้องเองให้นะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับจะมีพอร์ต ยู เอส บี ให้ สอง พอร์ตนะครับ พอร์ตด้านล่างและพอร์ตด้านบนนะครับ พอร์ตด้านล่างเนี่ยสำหรับเชื่อมต่อ โทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็น Android Auto หรือ Apple CarPlay ก็ต้องเสียบจากทางด้านล่างตัวนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนทางด้านบนตัวนี้นะครับ พอร์ตเชื่อมอ่าพอร์ตเอาไว้เสียบสำหรับชาร์จแบตเพียงเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นฟังเสียบ ยู เอส บี ฟังเพลงหรือ Apple, Apple CarPlay Android Auto ก็ไม่สามารถทำได้นะครับ ถ้าต้องการให้เชื่อมหรือฟังเพลงต้องใช้ทางด้านล่างตรงนี้เท่านั้นเนาะ เกียร์นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดเป็นเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D เกียร์ S นะครับ แต่ว่าของรุ่น อาร์ เอส เนี่ยพอเป็นเกียร์ S เสร็จปั๊บเนี่ยเขาจะมี Paddle Shift ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ก็ขับขี่สนุกเหมือนเกียร์ manual เลยนะครับ สามารถขับได้ถึง เจ็ด speed เลย ถ้าลูกค้าคนไหนเนี่ยเคยขับเกียร์ manual มาก่อนแล้วรู้สึกว่าเออเกียร์ manual น่ะมันค่อนข้างทันใจแบบค่อนข้างแบบตามเท้าเรานะครับ เปลี่ยนจากทันเท้าเนี่ยมาเป็นทันมือแทน เพราะว่าใส่เกียร์ S ตรงนี้เสร็จปั๊บแล้วก็มาปรับบวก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 ลบลบลบตรงนี้ตามความต้องการของเราได้เลยนะครับ ฟังก์ชันนี้ก็จะมีเฉพาะในรุ่น อาร์ เอส เท่านั้นเนาะ รุ่น S Plus รุ่น เอส วี ตัวนี้ยังไม่มีนะครับ ปุ่มด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดปิด Idle Stop นะครับ แล้วก็ปุ่มปุ่ม Econ Mode นะครับ โอเค วันนี้ต่ายก็มาตรวจความเรียบร้อยให้กับทางลูกค้ารวมไปถึงพาดูรอบคันเนาะว่ามีการติดตั้งอุปกรณ์รอบคันเป็น Modulo แท้เป็นแบบไหนนะครับ ลูกค้าก็ได้ชมกันแล้วเนาะถ้ายังไงลูกค้าต้องการติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวต่ายจะทิ้งช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage แล้วก็ ไลน์ แอดให้ใต้คลิปนี้นะครับ สะดวกช่องทางไหนก็แอดมาช่องทางนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็สอบถามเข้ามาได้เลยอย่างเช่น ลูกค้าสนใจ Honda City Hatchback รุ่น อาร์ เอส ดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือระบุมาก็ได้เลยครับว่าอย่างเช่น สนใจ Honda City Hatchback รุ่น อาร์ เอส ดาวอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท อันนี้ก็แจ้งต่ายมาได้เลยเนาะเดี๋ยวยังไงพอต่ายว่างที่สามารถทำแคมเปญได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวต่ายจะตอบแล้วก็จะทำแคมเปญส่งให้ลูกค้าพิจารณาเบื้องต้นเนาะยังไงวันนี้ต่ายขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ